ก็พอได้ลั่นอยู่ พ่อใหญ่ตั้มเหยียบเหยียบ สวัสดีครับ เรามาลุยกันต่อครับ ทีมงาน อู่ช่างพล นะครับ อ้าว หกล้อจะชนแมคโครแล้ว หรือว่าแมคโครจะชนหกล้อเนี่ย ขยับตัวไปมาครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีม ทีมงานสทลีดปะทะ ทีมงานอู่ช่างพล วิ่งกันอยู่3คันนะครับสำหรับทีมงานอู่ช่างพล ไม่ต้องนับ เจ้ายอดขุนทรัพย์เรานะครับเพราะว่าเรามาลองรถเฉยๆนี่แหละโฉมหน้าโฉมตาของ ทีมงาน อู่ช่างพลมีอยู่3คันวันนี้ โอ้ ฝุ่นฝุ่น หลบฝุ่นก่อน เปิดหัวล็อกกี้ก่อนเลยครับ หน้าดินแห้งๆแข็งๆก็ค่อนข้างขุดลำบากนิดนึงครับ ลุยสู้ๆพี่ตึ้ม โกเบโก้ SK 120 Mark T เอาขยับอีกแล้ว <laughs> ช่วงเข้ามุมครับมันเป็นสามเหลี่ยมพอดีครับ <laughs> ตูดแมคโครกับตูดรถหกล้อนี่จะชนกันแล้ว ลอกหน้าดินครับ ประเภท ขูดเอาแต่ ต้นหญ้าหรือเปล่าเนี่ย บางมาก ช่วงนี้ มันก็จะหาดินยากหน่อยครับ มันก็จำเป็นล่ะ ความต้องการของรถแบคโฮนี่ก็อยากจะขุดสัก 1 เมตรนู่นแหละครับ แต่ว่าเจ้าของนาก็อยากจะให้เอาแค่บางๆ เอาแต่หญ้าไป ในด้านของรถแบคโฮนี่ก็จะเสียเวลาในการขูดหน่อยนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันไม่เต็มบุ้งกี๋ให้ ถ้าเป็นขุดสระหรือว่าขุดลอกลึกๆ สักเมตรหนึ่งเนี่ย จ้วงเอาจ้วงเอาแล้วครับ แป๊บเดียว หกล้อนี่มาเลยสัก 10 คัน มาสัก 10 คันก็ยังทันนะครับ ก็ยังไหว ขยับอีกแล้ว นี่ก็จะเป็นทีมงานของท่าน สท.ลีดนะครับ ไปเทใกล้กันแล้วครับ ทางเข้าทางเดียวกัน เพียงแต่ว่าเทคนละจุดเท่านั้นเองครับ อยู่กันที่บ้านโคกเพชรนะครับ ตำบลยะวึก อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ปล่อยตัวครับ เสียงแตรส่งสัญญาณออกไปแล้ว เที่ยวแรก <laughs> ตอนนี้รู้สึกชักจะเห็นใจคนขับแมคโครแล้วครับ เนี่ย เพราะว่าบางเหลือเกิน ขูดเอาแต่หัวหญ้า <laughs> เนี่ย แค่ฟันเองครับ น่าจะประมาณสัก 10 เซนได้ละมั้งเนี่ย ไปไส
เอาเครื่องดื่มก่อน
โอ้ มีหน่วยส่งเสบียงด้วยครับพี่ทึม
เอาบ่
หน่วยส่งเสบียงมอครับ
โอ้ โหลดบ้างเลย
เจ้าลอกบางสิเมื่อยบ่
สุดยอด
<laughs> ว่า บางมากครับ บางถึงบางมาก แต่พี่ทึมบอกว่าดีหน่อยที่มันไม่แข็ง แต่ว่าหน้างานก่อนหน้านี้นะ ก่อนที่จะมาที่นี่นี่ โอ้โห แข็งโป๊กแล้วครับ ขูดไปเรื่อยๆ พี่ทึม อากาศร้อนด้วยครับ โอ้โห ไล่ตูดกันเลยครับ ไปแล้ว สองทีมงานปะทะกัน ไม่ไหวแล้ว อยู่ข้างนอกร้อน ขึ้นรถก่อนละ ไปแล้วครับ คันที่สอง ไปแล้วครับ ปล่อยตัวครับ เสี่ยตั้มก็จะเป็นคันปิดท้ายรายการ ไปแล้ว ลาไปก่อนนะครับ ไว้พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ